แกงหน่อไม้เนาะครับเนาะ หน่อไม้ไร่เด้มื้อนี้ หน่อไม้ไร่ เพิ่งตั้งขึ้นนี่แหละ เดี๋ยวใส่ยานงใส่ยานางใส่เรียบร้อย ยังเหลือแต่ปรุงครับ จักหน่อยมื้อนี้ แก๊สเฮาก็แฮงอยู่ดอก อันนี้คือใบผักสะแยะเนาะครับเนาะ ใส่มันหอม ไข่เจียว ไข่เจียวก็สิทอด ทอดกินกับแกงหน่อไม้เลยครับ นี่มันพดแล้วครับพี่น้อง อ๋อ แซ่บคักได้งาน หน่อไม้ไร่ ช่วงนี้หน่อไม้ไร่เด้อ หลายคักอยู่ในภูน่ะ ไปหาเอา สุกแล้วเนาะครับเนาะ สุกแล้ว เดี๋ยวถ่ารอทอดไข่ ไข่เจียว บาดนี้ ตักเป็นซองดูจักหน่อย นี่ครับ หน่อไม้ไร่ โอเคครับ อันนี้แล้วเรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวใส่ผักสะแยะลงไป นี่ สะแยะ โอ้ ยานางบ่มี
นี่นี่ไงใส่
บ่ใส่แล้วเนาะ ยานางเนาะ ยานางก็ใส่ โอ้ หอมคักพี่น้องเอ้ย เจอผักสะแยะเข้าไปนี่ เจียวไข่เนาะครับเนาะ เจียวไข่เด้อบัด ใส่น้ำมันก่อนจักหน่อย ใส่มันสิไหม้ นี่ครับ ไข่เจียว ไข่เจียว โอ้ หอมขนาดเลย หอมกรุ่ม หอมไข่เจียว พี่น้องเอ๋ย แก๊สแฮงโพดบ่ เปิดแก๊สแฮงโพด กับไข่บาด ปุ๊บ ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือไข่เจียว พี่น้อง เสร็จแล้ว ปุ๊บ นี่ เรียบร้อย ไข่เจียวทรงเครื่อง เรียบร้อย ไข่เจียว อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้ข้าวสวย ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อนเต็มติ๊บเลย นี่ ไผจะกินบ่ มื้อนี้กินกับยาย กินกับยายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 ใส่มากิน มากินกันเลยเฮามื้อนี้ ลุยแล้ว ลุยแล้วบาดนี้ กับข้าวมีแนวคักๆ กับข้าว ลองซิมเบิ่งไข่เจียว บาดหนึ่ง เป็นจั่งใด นี่ ฮ้อนบ่ข้าว
เค็มอยู่บ่
หน่อไม้เพิ่งปลง แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ โอเคครับ มากินข้าวนำกัน ส่ำนี้เด้อ